รับรถ หนึ่ง บาท พร้อมส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมที่ปรึกษาการขายบิ๊กจิ๋วนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเจ้า All New Mazda BT ห้าสิบ รุ่น สี่ ประตูหรือว่า Double Cab นั่นเองนะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะฮะ ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ให้แสงสีขาวให้ความสว่างสวยงามนะครับ ชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยครับ กระจังหน้านะครับ ห้าเหลี่ยม ล้อคันนี้อยู่ที่ขอบ สิบแปด นะครับ ใหญ่
พี่อย่าไปใกล้มาก
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโดนล้อ <laughs>
<laughs> พร้อมซุ้มล้อที่เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์มาก เวลาเราเข้าป่านะฮะ สามารถกันรอยขีดข่วนได้ โอเคมา ด้านหลังเลย
ไปด้านหลังเลยป่ะครับ
แม่นครับ
ครับผม
บ่ได้ฝ่าวเลยแต่ว่ากลับบ่ได้ห่อนเนี่ย
โอเค ด้านหลังมาพี่ไป
อ่ะบ่แม่ <laughs> ด้านหลังนะครับ เรามีชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ เวลาเราเปิดปิดฝาท้ายนะฮะ ผู้หญิงก็ปิดได้ ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นยกลงอะไรขนาดนี้นะฮะ
อ่าไม่ไม่จำเป็น
แค่ปลายนิ้วสัมผัสครับ
เดี๋ยวผมขอลอง
ได้แล้วฮะเราใช้ปลายนิ้วสัมผัสได้เลย
ได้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  แทบไม่ต้องออกแรง
ถูกต้องแล้วครับ
เขาเรียกว่าระบบอะไรนะ
เอ่อ เป็นตัวช่วยผ่อนแรง <laughs> เรามีกล้องมองหลังให้ด้วยฮะ มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ สี่จุดนะฮะหนึ่ง
สี่จุดกันเลย
สอง สาม และสี่
สี่อ่า
ตรงนี้นะฮะอ่า ก็สีตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าสีตรงนั้นก็ได้ <laughs> นี่คือสีเทา concrete grey เป็นสีใหม่ของทาง New Mazda BT ห้าสิบ เลยครับ มา เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน เรามีปุ่ม เอ่อ Engine Start Stop ตรงนี้ได้เลย ถามว่าร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ฮะ หน้าไหม้หมดแล้วฮะ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย้
โอ ย ตายแล้ว
พี่พี่อะไรนี่ยัง
ปรับเบาะไฟฟ้านะครับผม
โอ้ โอ้
เป็นเกียร์กระปุกแต่ว่าเรามี Cruise Control ให้ด้วย ตรงนี้สามารถ
ว้าว
ล็อกความเร็วได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ไฟหน้าออโต้ ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้ ความบันเทิงเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เขาออกแบบมาให้โอบกระชับกับร่างกายเราสรีระเรานะฮะ
กับ อ๋อ
เวลาเข้าโค้งตัวเราจะได้ไม่หลุดออกจากเบาะ
ว้าว
นั่นเอง มาดูด้านหลังกัน
ได้ได้
อ่าแถวหลัง เบาะหลัง
ได้ได้ด้านหลังเนาะ
อ่า ด้านหลังเซลล์นี่แหละ <laughs> ด้านหลังนะครับ
<laughs>
เรามีช่องปรับแอร์ด้วย
อุ้ยมีด้วยเหรอ
มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แถวสอง และที่สำคัญมีช่องเสียบยู
ที่สำคัญ
เอส บี ให้ด้วยครับผม
เสียบสายชาร์จ power bank หรือว่าชาร์จโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ครับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะ หรือรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ ผมขอนำเสนอเลยเจ้า All New Mazda BT ห้าสิบ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เฉพาะเดือนนี้ครับ พิเศษสุดรับรถอยู่ที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นครับ มีเงินแค่ หนึ่ง บาทก็ออกรถได้แล้ว
หนึ่งบาท ออกรถได้แล้ว
ถูกต้องครับ พร้อมส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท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 
หนึ่งแสนบาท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 
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยทีเดียว
เจ็ดสิบสองงวด
หรูพรีเมียมขนาดนี้ ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามองหารถยนต์สักคัน ให้คิดถึง Mazda ที ที กันทรลักษ์